จะมี มีอีกไหม เอามาให้หมดหมด <laughs> ฉันจะได้ออกทีเดียวเข้าทีเดียวเนี่ย
โอ้โฮ อวบๆเลย
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้แม่ Nid พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นป่าหน่อไม้เด้อพี่น้องหลังจากที่ฝนตก ฝนตกกระนำมาหลายมือแล้วแล้วก็อย่างหนึงแดดกำลังดีๆแม่ Nid ก็เลย มาเสาะหา หน่อไม้จ้าพี่น้องตามมาเก็บนำกันว่ามื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง เพิ่งแม่ Nid เห็นเพิ่งขึ้นมาแล้วจ้ะแต่ก็บ่หลายซ้ำนะ คลิปก่อนปีที่แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าก็มีให้ได้เก็บอยู่จ้ะตามมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้องมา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  มีไผเห็นหน่อไม้นำข่อยบ่พี่น้องนี่ นี่ นี่ พี่จิ๋วมาพี่ นี่พี่น้องนี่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 
อันนี้เลยเอองาม งาม
มันบ่ได้มาหอดกกมันมันได้
แต่ห้อยตีนี่ไง
เออ อันนั้นหนูเด็ดแล้วนี่นี่เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อืม พี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องอึ๊บนี่
ตรงไหน
อืมพี่น้อง นี่ อืม พี่น้อง โอ้ย ได้มาบ่หมด ได้มาแต่กกเอ้ยได้มาแต่ปลาย กกบ่ได้ นี่จังสิเพิ่งจะออกมาจังสิเดี๋ยวเบิ่ง นี่พี่น้องนี่เพิ่งจะออกมาตุปูติปีจังสิเนี่ยอีกสองอาทิตย์เอาสองอาทิตย์เนี่ย อืม อึ๊บนี่ อึ๊บโอ้ย อืมพี่น้อง ไปปอกทุบ แล้วก็แกง นี่พี่น้องอยู่ข้างในพี่เด้อ นี่ แล้วก็นี่ นี่ อึ๊บอืม อืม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  พี่น้อง บ่เห็นหน่อไม้น้ำดอกมันอยู่ลึก <laughs> ถ่ายใหญ่ๆอวบจังสาเขาจังถ่าย
เอออันนี้ล่ะ ที่บอก
อ๋อ
ตึง
อึ๊บ อืม ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยจ้ะตามมาอีกจ้า
นี่ค่ะ สวยๆจ้า อึ๊บ
สองนอพี่น้องเห็นน้ำกันบ่เห็นบ่ นี่นี่นี่ โหจังสิอันบ่น่าไปเอาอันกระตานี่มาให้มันขวางเลยเนาะ ตาหน่อย อืมพี่น้อง นี่ อึ๊บ อืม ทุบเอา ปอกทุบแกง อืมพี่น้อง อืมพี่น้องอึ๊บอู้นี่ นี่เห็นบ่ นี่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  อึ๊บนี่ นี่ จากคนไทยเขาเอิ่น ไผ่หยังกันดอกเด้อค่ะพี่น้อง ไผ่ไร่ หน่อไม้ไร่บ่ นี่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 พี่น้องปาด ปัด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 พี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ปูดนี่โอ้ยนี่ พี่เจียว นี่ ตัวนี้อีกตัวนี้อีกนี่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 เห็นปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องมามานำนี่นี่นี่โอ้ยนี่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 อึ๊บสูงแล้วนี่พี่น้อง
มองไปทางไกล
สองนอผุนตะบังกันอยู่นี่นี่เอาซ้ำหักได้ถ้าเกิดมันแกนไปมันก็แข็งละโอ้ยน้ำปักหัวผู้นี้เอาพี่จิ้วเดี๋ยวหนุ
เจอแล้วค่ะโอ้สวยๆเลยจ้า
นี่อ่ะ นี่ อืมอืม
สวยๆงามๆเลยจ้ามาอึ๊บอุ้ย
<laughs>
นี่งามๆต้องเอาต้องดึงลึกๆมาอ๋อพอดีละมันแข็ง
ถ้า มันลึกโพดโพดมันแข็งแล้ว
เออมันแข็งแล้วโอ้โอ้หัวหัวหัวโอ้หัว
ลำมันแข็งแล้วแบบ ไม้บ้านอันหน่อไม้บ้านเนี่ย
ถ้าลึก
บ่คือหน่อไม้บ้านเมืองไทยเด้
เออบ้านเฮาน่ะสวยๆจ้านี่เลยจ้า
พี่ น้อง เอออุ้ยอุ้ยจำแย่ <laughs> จำแย่ดัด <laughs> แล้วก็นี่อีก
คักคัก
นี่อีกพี่จิ้ว
สวยเลยจ้า
บ่แม่นอันนั้น <laughs> เออแต่พี่จิ้วใส่ถุงมือโอ้ยตำแน่แง่
มันหนาวนะมันหนาวโอ้นี่แม่แม่จ้าแม่งามไหมเนี่ย
งามเอาเลยค่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอาเอา
นี
<laughs> นี่นั่นละเห็นบ่แป๊บเดียวเครื่องตาเหรอเด้ไม่ธรรมดา
่ ไม่ธรรมดาอันนี้จอยนะเอาเอาเนาะ
จอยไม่เอาค่ะพี่ค้านบอกผู้ใดแนมเห็นกับห้องออกมาอันในวิดีโอนี่เด้อพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย
<laughs> หาแม่นิดอันหาแม่นิดหลงตาได้อยู่ไส
สลามนี่อวบๆเลยจ้ะ
จ่อยๆไม่เอานะคะ
นี่จ้ะเอาไหมคะเอาไหมคะนี่นี่อุ้ยแค่หักได้เนาะ
เอาค่ะ เออ
นี่นะหักนี่ค่ะโอ้ยสวยๆเลยจ้ะมันหนาวเลยใส่ถุงอุ้ยเออมันแข็งแล้วอันนั้นนะโอ้ได้แค่นี้อะนะ
เออมันแข็งแล้วเออเขาเอาตรงที่มันบ่แข็ง
แล้วก็นี่อีกอันนึงนะคะ เอา
ตัวนั้นแข็งบ่
เออมันหักแล้วกะ
อืมทุบได้ทุบได้อยู่แบบนั้น
ตึ๊ดตึ๊ด
คอที่มันแข็งเขาก็ตัดออก
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะอึบ
นี่พี่น้องนี่ แน่นในเด้อค่ะเด้อนี่ แขกกระเทียมป่าเบิง เบิงกระเทียมป่า เฮ้ย เห็นก็อดเก็บบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็สิอดเอาดอก <laughs> อดเอา เอาแต่หน่อไม้ก่อน นี่นี่นี่ ปาดพี่จิ้ว ปัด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 
เจอดงแล้วใช่ไหม
จ้าห้าหกหน่อเนี้ยจุ่มกันจุ่มกันอยู่เนี้ย
เจอดงแล้ว
นี่ไง นี่นี่นี่ ตรงนี้มันสิหลายกว่าฝั่งนั่น ฝั่งนี้มันปลาใหญ่ฝั่งหุ่นมันน้อย
โอ้สวยสวยเลยจ้า เก็บเลยจ้า อุ้ยแม่อวบอวบเนี่ยแม่อวบมากเอาไปเข้าไปถ่ายนู่นนี่อวบอวบมาทางนี้ งามขนาดเลย ชมพูชมพู
นี่อึ๊บอึ๊บ อืม ตรงนี้ได้สิบหน่อค่ะพี่น้องนี่ สิบหน่อน้อยๆหรอกค่ะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ่ะนี่เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่หมานอยู่เด้อค่ะเด้อ
มันน่าจะมีลงตาเขาได้
เออบ่เป็นหยัง
มันคือลำ
นี่ พี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้อง นี่ แล้วก็นี้ นี่ มัน มันอันนี้เด้ โตงามๆอ่ะกดบ่ได้กดอ่ะว่าเจ้าของกดแล้วลืมอ่ะ อ่ะพี่จิ๋วหักเลย
กดเอาตัว เอาแม่นะ
เออพี่จิ๋วเดมือไปหักโลดอ่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง
สวยไหมคะสวยไหมอึ๊บเอา ได้แค่นี้อ่อนแค่นี้ใช่ไหม
อ่า
อึ๊บ
นั่นอีก
อ่าแม่จัด
อืม
อ๋อ
อืม
แม่ตาถึง
นี่พี่น้อง หน่อที่สองที่สามนี่
แม่มาเอาเนี่ยมา
งามบ่
งาม
งามก็เอาค่ะ แต่ทั้งไหนพี่
เสี้ยนอีกต่างหากก็งาม
โอ้ยนี่อีกนี่อีกเออ ไหน พี่จิ๋วเก็บเลยหนูทายทายแล้ว
อันนี้ผักเสี้ยนผักเสี้ยนอ๋อไม่ใช่
แมนแมนผักเสียนแหละ
ผักเสี้ยนเอาไหมเอาไหม
บ่เอาบ่เอา
เอาหน่อไม้ก่อนนะ
เออ
อ้าว
เอาหน่อไม้ก่อนค่ะ
อุ้ยนั่นน่ะ
เออ
แม่เข้าไปเดี๋ยวตะสิวตก หนึ่งหรือสองนี่แหละอวบๆเนี่ย
อ่ะ อืม
นี่แหละ
อืม นี่พี่น้อง
นี่นะจ้าสวยๆค่ะค่ะจ้ะอุ๊ย ได้แค่นี้แหละแม่
อืม นี่พี่น้อง เออนี่ โอ้ยมืดนะเด้อพี่น้อง ฟ้าครึ้มแล้วโอ้นี่ อืมพี่น้อง โอ้โห นี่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  อืมอืม
เต็มตาแล้วเด้อ
นี่
เอาเอาเอาเสียบมา
อืมพี่น้อง
เก่งจริง สวยจังเลย มาถ่าย แม่มาเอานี่
เอาพี่จิ๋วเก็บเลย
แม่เข้าไปเดี๋ยว
ปื๊ดพี่น้อง หักดังเปาะๆนี่เลยนี่อีกเอาใส่กระต้าก่อน
นี่แหละ อุบอุบอบอวบเปาะเปาะนี่แหละ
พุ่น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 
โอ้โอ้ล้มล้ม ยาว แต่เอาที่ว่าตัด
นี่พี่น้อง แล้วก็นี่อีกอยู่ข้างในเห็นบ่
เก็บหน่อไม้ก่อนนะเก็บหน่อไม้ก่อน เออได้เยอะแล้วนะเนี่ย ได้เยอะดี
นี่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 
โอ้ นี่แม่
นี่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  อ่ะ เดี๋ยวหนูไปเบิ่งข้างใน นี่
โอ้สวยจังเลย
นี่โอ้ย นี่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 อีกเว้ย ไปทุบเอาค่ะไปทุบนี่นี่ฟังพุ่นบ่เห็นดอก เอ้ยนี่เออ อืออือ อือ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายีอยู่นี่ก็มีพี่จิว
แม่สวยไหม
หัวใจพี่ดวงนี้
สนุกสนาน
ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
หน่อใหญ่ๆเลยจ้า
<laughs>
ม้วนทุกอัน
เออ
หักเอาควบเอา ควบควบเลยจ้า
นี่อีกนี่อีกป้าดอยู่พุ่นอีก
หักเอาอวบอวบเลย
เอาเก็บเลยค่ะพี่จิ๋วเก็บเลยหนูเริ่มถ่ายแล้วนี่อ่ะอ่ะ
เออ
นี่นี่
นี่จ้างามงาม
นี่จ้า
นี่จ้านี่ด้วย เอา เอา
หาย <laughs> เสียบ่
นุ่น นุ่น มองมาก็เห็นนี่จ้า เอา อึ๊บ นี่จ้า ลงมองมาคือเห็นเอา
แล้วนี่ ใกล้เต็มแล้ว
บางตานะแม่บางทีอะ
เออ
อึ๊บ บางตาดูบอกจุนอีก ดีนะมีไม้ให้ดึงขึ้นยืดเยอะ
อืมพี่น้อง อึ๊บ นี่ อืมพี่น้องอุ้ย สองนอพุ่นเด้นี่ นี่ ใครอยู่ดอกประเทศนี่บ่มีงูบ่มีอัน
สวยมากเลย
แมงงอด
ดูนี่ งาม
นี่ก็งามอย่าฟ้าว พุ่นน่ะ
อุ้ยเยอะจังเลย
พี่ อ่ะพี่จิ๋ว พี่
เต็มตาถือ
เออ ถ้ารออีกสองอาทิตย์สวดจ้าตาจึงพึ่งพอละ พุ่น ข้างในอีก เอานอกกัน อ่ะ
แล้วก็มาเอานี่
อ่ะ โยนถือว่าล่ะโยนดึกหัวกันพูดอีก
เยอะนะ
พูดอีกแล้วก็ฟังพูดอีก ถ่ายวิดีโอบ่ได้ดอกพี่น้องสิหมุนไปแล้ว
แม่อยู่ขาแม่น่ะ น่ะยาวๆน่ะอยู่ขาแม่น่ะนั่นน่ะ
ไหนไหน นี่
เออ อันนี้ด้วย นี่นี่ สองอันนี้นี่
แล้วก็พูดอีกเดี๋ยวหนูสิเข้าไปเอาข้างในก่อน
เก็บมันไหมล่ะทีนี้นะ
อ่ะพี่กิ้วไทยหนูนะเด้ออ่ะ
เก็บมันนะสีทีนี้
ยังพันปิดไทยโหลดจนไทยตอนหนูเข้าไป
อึ๊บ
เพราะว่าข้างในไทยไปได้ไทยแต่ตอนหนูเข้าไปออก
บ่ได้ปิดยาวๆเลย
ยังเออ นี่พี่น้อง
อึ๊บ
อืม นี่
ตาย
อึ๊บ จะมี มีอีกไหม เอามาให้หมดหมด <laughs> ฉันจะได้ออกทีเดียวเข้าทีเดียวเนี่ย
โอ้ โหอวบๆเลย
ไปเห็นอีกสองสามนอกกลับแล้วพี่น้อง มาทางพี่ โอ้พี่น้องนี่ เพิ่งเริ่มจ้ะพี่น้องนี่เต็มตาพอดีจ้า นี่หน่อไม้ หน่อไม้ปีแรกของสองพันยี่สิบสี่จ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระ subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กลับบ้าน